สวัสดีค่ะข่าวต่างประเทศกับดิฉันกิติมาณถลางค่ะองค์การอนามัยโลกแสดงความวิตกกังวลนะคะว่าไวรัสซิก้าอาจจะแพร่ระบาดเป็นวงกว้างหลังเชื้อนี้แพร่ระบาดอย่างรวดเร็วในภูมิภาคอเมริกาโดยมีความเป็นไปได้นะคะว่าอาจจะมีผู้ติดเชื้อถึง สี่ ล้านคน
ฮะ
ทั่วทวีปอเมริกาในช่วงสิ้นปีนี้โดยทั่วโลกขณะนี้มีผู้เสียชีวิตจากเชื้อไวรัสซิก้าแล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอ
หกสิบแปด รายแต่ว่าที่น่ากลัวที่สุดเลยก็คือพาหะแพร่เชื้อนี้อาจจะไม่ใช่เฉพาะยุงลายแต่เพียงสายพันธุ์เดียวแต่อาจหมายถึงยุงลายสายพันธุ์อื่นๆด้วยและที่น่ากลัวยิ่งกว่าก็คือ
ยุง
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนติดเชื้อนี้จะไม่แสดงอาการออกมานะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเหมือนกับการต่อสู้อยู่ในมุมมืดที่มองไม่เห็นตัวศัตรูค่ะ
ฮะ โห
หืม น่ากลัวมาก
นางมาร์กาเร็ต ชานผู้อำนวยการ ดับเบิลยู เอช โอ ระบุว่าเวลานี้มีประเทศต่างๆในภูมิภาคอเมริกาและแถบแคริบเบียนถึง ยี่สิบสาม ประเทศและดินแดนที่พบการแพร่ระบาดของโรคโดยนับเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีนะคะที่พบว่าเชื้อนี้ได้แพร่ระบาดสู่คนในวงกว้างนับตั้งแต่มีการพบเชื้อไวรัสร้ายชนิดนี้แถบแอฟริกาคือประเทศอูกันดาเมื่อปี
แต่ยังไงธรรมชาติอะก็ต้องให้มนุษย์จำนวนลดลง เชื่อดิ
อืม
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ
ต่อให้มีโรค
หรือว่าเมื่อ หกสิบแปดปีก่อน
ให้มียารักษาโรคมาเหอะมันก็ต้องหาทางกำจัดมนุษย์อีกอ่ะ
ดรชานกล่าวว่าไวรัสซิก้าซึ่งก่อให้เกิดโรคสมองพิการสมองเล็กกับเด็กทารกแรกเกิดแถมยังอาจจะตาบอดและหูหนวกในกรณีที่มารดาติดเชื้อเรื่องนี้ยังจำเป็นต้องศึกษาอย่างลึกซึ้งต่อไปว่ามีความเกี่ยวพันกันจริงหรือไม่แต่ว่าเบื้องต้นองค์การอนามัยโลกจะประชุมฉุกเฉินกันในวันจันทร์ที่จะถึงนี้เพื่อหาทางรับมือกับการแพร่ระบาดของเชื้ออย่างรวดเร็วโดยขณะนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าจะพบเชื้อซิก้าทุกที่ที่มียุงแต่ขอให้ทุกคนเฝ้าระวังกำจัดยุงเพราะนั่นเท่ากับจะช่วยกำจัดโรคไข้เลือดออกโรคชิคุนกุนยาและโรคอื่นๆที่มียุงเป็นพาหะแต่ขณะนี้ยืนยันได้ว่ายังไม่พบเชื้อนี้ในประเทศจีนขณะที่ภูมิภาคอเมริกาสถานการณ์กำลังวิกฤตหนักนะคะโดยที่วิกฤตที่สุดอยู่ที่ประเทศบราซิลที่กำลังจะเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกในเดือนสิงหาคมนี้ส่วนเวเนซุเอลามีผู้ติดเชื้อถึงสี่พันห้าร้อยคนเช่นเดียวกับโคลอมเบียที่กำลังมีการรณรงค์กำจัดยุง
คนรักษาเอดส์ได้ใช่ไหมอ่าธรรมชาติก็หาโรคใหม่มาให้ โอ้ถ้าเจอที่จีนนี่นะโอ้โห ลามแป๊บเดียวนะ ถ้าเกิดมีโรคที่ติดจากลมหายใจหมาทำไงวะ เขาต้องกำจัดหมาทั่วโลกเลยอะ
อย่างขนาดใหญ่ ที่นครนิวยอร์กของ
อืม
แล้วเราจะเอาหมาเราหนีไหม
สหรัฐก็พบผู้ติดเชื้อสามคนเนื่องจากเดินทางไปยังประเทศที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อซิก้าค่ะ
ถ้ารัฐบาลสั่งแล้วอะว่าให้นำหมาของทุกท่านเนี่ย
การเมืองเมียนมาเพื่อนบ้านของเรากำลังน่าจับตามองอย่างยิ่งนะคะโดยวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์วัน
ไปมอบ ให้สาธารณสุข ภายในวันนี้วันนี้
อืม
ถ้าขัดขืน
จันทร์สัปดาห์หน้านี้จะมีการเปิดประชุมสภาเมียนมานัดแรกนับแต่พรรค
จะมีความผิด
เอ็น แอลดี
เรากำจัดมันก่อนนะ
ของนางองซานซูจี ชนะการเลือกตั้งอย่างท่วมท้นซึ่งถือเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของประเทศที่เคยอยู่ภายใต้การปกครองของทหารมานานถึงกึ่งศตวรรษและถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งนะคะที่จนถึงขณะนี้
เราก็บอกตุนว่าตุน ยอมตายถ้าฐานะเดี๋ยวจะกดน้ำ แล้วมันก็ทำหน้าร้องไห้
การถ่ายโอนอำนาจจากทหารไปสู่พรรคการเมืองที่ชนะการเลือกตั้งอย่างใสสะอาด
ทำตาปนๆร้องไห้ แล้วก็บีบคอมัน
ยังเป็นไปอย่างราบรื่นค่ะ
ถ้าอูจะบีบได้เหรอ
ทั้งประธานาธิบดีเต็งเส่งนายพลมินอองหลายผู้บัญชาการทหารสูงสุดและนางช่วยมาประธานสภาเมียนมาต่างประกาศสนับสนุนพรรค
อูทำได้ทุกอย่าง ตีมันก็ได้ ทำอะไรก็ได้
เอ็น แอล ดี ของนางซู
โอ้เป็นคน
ไม่มี
จีในการบริหาร
ที่
หัวใจให้มัน
ประเทศ
ใจร้าย
ส่งผลให้ความรู้สึกของชาวพม่าเวลานี้เต็มไปด้วยความหวังว่าประเทศกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆไปในทางที่ดีขึ้น
ข้ายังไม่อยากทำให้มันกินเลย มันรู้นะ
หลายคนบอกว่าอยากเห็นประเทศมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดมีสันติภาพขณะที่บางคน
ว่าใครรักมันจริง เจ๊ยังรู้เลย
อืม
ต้องการระบบการศึกษาที่ดีสำหรับลูกหลานอยากมีมาตรฐานการครองชีพที่ดีขึ้นมีระบบสื่อสาร คมนาคม และการขนส่งที่ทันสมัย
โอ้โห
แต่นายยานวินโฆษกพรรค เอ็น แอล ดีบอกว่าทางพรรคไม่ย่ามใจว่าทุกอย่างจะเป็นไปอย่างราบรื่นไร้อุปสรรคโดยเมียนมาไม่มีกฎหมายเด็ด
มานี่มา โอ้โหเบรกดิ
เบรกแล้ว
ถ่ายทอดการปกครองประเทศ ดังนั้นช่วงเวลานี้จึงถือเป็นช่วงเวลาที่อ่อนไหวอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้เสมอ
อื้อหือ
ยังไงโดนเราโดนเยอะไหม
โดยตามรัฐธรรมนูญที่ทหารเขียนขึ้นเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
กระจกอย่างเดียว
ระบุว่าทหารจะยังคงมีที่นั่งในสภาถึงหนึ่งในสี่และจะยังคง
ส ไม่งั้นก็จำทะเบียนไว้
ไม่ต้องจำเรามีกล้องติดอยู่
ควบคุมกระทรวงสำคัญสำคัญที่เป็นหัวใจหลักในการปกครองประเทศ
โอ้โหแม่งปาดมาได้ไงวะ
นั่นคือกระทรวงกลาโหม กระทรวงความมั่นคงตามแนวชายแดน
ไม่ไปช่างมันช่างมัน
และกระทรวงมหาดไทย และสำหรับนางซูจีแม้เธอจะชนะการเลือกตั้งด้วยคะแนนเสียงถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อุ๋ยเบรกแล้วหยุดแล้วแม่งปาดมา
แต่ก็ไม่อาจเป็นประธานาธิบดีได้ เพราะว่ารัฐธรรมนูญห้ามผู้ที่มีสามีและบุตรเป็นชาวต่างชาติ
จะเห็นชัดๆ
ขึ้นดำรงตำแหน่งผู้นำประเทศ เธอจึงประกาศจะทำหน้าที่
เพดิ
เปิดอัดอยู่
เหนือประธานาธิบดี โดยจะเลือกตัวแทนหนึ่งคนลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีที่จะมี
ต้องปิดอันนี้
ถ่ายทะเบียนรถมันก่อน
การเลือกกันในสภา
เห็นหมดแล้ว
ในเดือนหน้า และเธอก็จะสั่งการบริหารประเทศผ่านประธานาธิบดีเงาผู้นี้
วันนี้วันที่
ขณะนี้จะมีคำถามเกิดขึ้นนะคะ
ยี่สิบเก้ามกราคม เวลา หกโมงห้าสิบเจ็ดนาที กระบะยี่ห้ออีซูซุดีแม็กทะเบียนทอผู้เฒ่ารอจุฬาสองสองสองเก้า ได้ปาดเข้ามาใส่เรา
ชนกระจก
และชนกระจก
หูช้าง
อืมแค่นั้น
หุยปาดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
สภาเมื่อวานนี้ด้วยการมอบอำนาจตำแหน่งประธานสภาให้กับแทนวรัฐ
ใจหายว่าบเลย
ถือว่าเธอคือผู้นำตัวจริง แต่ว่าหลายคนก็จับตาว่าใครจะเป็นประธานาธิบดีคนถัดไปครับ ถือว่าเมียนมาพัฒนาไปไกลทีเดียวนะครับ แล้วก็เริ่มมีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นตรงนี้ก็น่าจะส่ง
เมื่อกี้รถข้างหลังอ่ะมันบีบแตรเตือนแล้วอ่ะ
ประเทศสมาชิกอาเซียน ไทย
เตือนเรา
อุยเอออุ๋ยก็เหยียบเบรกเลยอุ๋ยก็หยุดแล้วอุ๋ยอะหยุดที่พี่บอกว่าเหยียบเบรกดิคืออุ๋ยอะหยุดแล้วแล้วมันก็เข้ามาเลย
ลาบ้างนะครับ การเลือกตั้ง นายกสมาคมลอตเตอรี่สมาคมแห่งประเทศไทย
มันเข้ามาตั้งแต่แบบ
วันนี้นะครับสโมสร
ตั้งแต่เห็นแล้วเปิดไฟเลี้ยวแล้วอะ
ประเทศไทย
บ้าหรือเปล่า
แต่ก็อาจจะต้องเลือกตั้งกันใหม่ ใช่ครับ
เราแซงไปอยู่เลยดูไปไม่เป็นไรหรอกเราเก็บภาพไปแล้ว